ช่วงหุ้นเด่น DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
พูดคุยกับพี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์จาก CGS-CIMB ค่ะ พี่เปียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หมวยครับ
ค่ะ วันนี้ตลาดก็เปิดลงตามคาดนะคะ ตาม sentiment ทางดาวโจนส์กับฝั่งเอเชียนะคะ
ใช่
แต่ว่าดูแล้วค่อนข้าง strong หรือเปล่าคะแบบนี้
ใช่ใช่ คือผมดูแล้วแนวรับผมยังอยู่ที่เดิมนะ1670 1660เนี่ยตรงเนี้ย วันนี้ก็ยังรับได้อยู่นะผมก็ว่าก็แข็งแรงดีนะ
ค่ะ
มันไม่น่ากลัวเท่าไหร่แรงขายเท่าที่เห็นเนี่ยก็ไม่เยอะเพียงแต่ว่าไอ้แรงซื้อไม่มีพี่หมวย
ค่ะ
ผมคิดว่าผมจะรอดูแรงซื้อไปอีกสักอาทิตย์หนึ่ง ไม่ค่อยมั่นใจแรงซื้อเท่าไหร่แรงขายไม่หนักแต่มันจะซึมอ่ะ ซื้อเสร็จแล้วมันจะเงียบๆหน่อย มันจะไม่ไปไหน
สัปดาห์นี้แนว
ข้างบนก็ติดอยู่สัก16 1700เหมือนเดิมครับพี่หมวย
ค่ะ สัปดาห์นี้ก็คือยังแนวรับอยู่ที่ 1670 1660
หนึ่งใช่ ใช่ใช่ใช่เหมือนสัปดาห์ที่แล้วเลย
ค่ะ
แล้วก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบตรงแบบขึ้นไปก็จะพอถึงใกล้ๆ 1,700 ก็จะมีแรงขายลงมาแบบนี้
ค่ะ
แล้วเวลาเล่นเนี่ยมันจะถ้าเป็นหุ้นขนาดใหญ่เล่นแทบเรียกว่าไม่ได้กำไรเท่าไหร่ ยกเว้นหุ้นที่มีผลประกอบการออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดอันนี้มีลุ้นที่จะขึ้นแต่ มันจะเดายากเพราะว่าตลาดเราก็มาจากนักวิเคราะห์นักวิเคราะห์ก็มองแล้วมันน่าจะอยู่ประมาณนี้เวลาออกมาจริงมันมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดมันก็ไม่มีใครคาดถูกไหม
ค่ะ
มันก็เลยขึ้นแรงหน่อยก็เป็นจังหวะขายมากกว่าที่หมวยสำหรับหุ้นประเภทนี้
ค่ะ ค่ะ นะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมยังคงดูดีอยู่นะคะ เพราะว่าไม่หลุดแนวรับนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพียงแต่ว่าตัวไหนขึ้นแรงผมแนะนำขายแล้วถือเงินไว้ก่อน
ค่ะ
ส่วนการซื้อเนี่ยรอให้มีแรงซื้อให้มันชัดๆกว่านี้หน่อยแล้วผมจะแนะนำให้ซื้อแต่ตอนนี้ขายเสร็จแล้วก็ถือเงินไว้ก่อนครับพี่หมวย
ค่ะ นะคะ แล้วสิ้นเดือนเมษายนเนี้ยค่ะ พี่เปียกมองตลาดในสรุปทั้งเดือนนี้ยังไงบ้างคะ คือเราน่าจะไม่ได้มีแรงขายกระหน่ำปลายเดือน
ครับ
เพราะว่ามันกำลังจะเข้าสู่เดือนเมษด้วยนะคะ
คือผมก็ตามแรงขายอยู่นะแต่ว่าไม่ตอนนี้ถือว่าไม่ น้อยมากอ่ะไม่หนักใจเลยอ่ะแรงขายนะ
ค่ะ
ถือว่าเบามากเป็นลักษณะเป็นแบบอยู่เฉยๆตลาดเลือกที่จะอยู่เฉยๆตั้งแต่ฝรั่งตั้งแต่กองทุนรวมทั้งนักทุนรายใหญ่บ้านเราเอง
ค่ะโอกา
ตอนนี้ที่ผมเห็นอยู่นะที่ผมเห็นอยู่นะ
สเกิด Sell in May ซึ่งก็น่าจะสัปดาห์หน้านี้แล้วนะคะ เดือนใหม่นี่มันจะเกิดขึ้นไหมคะ แล้วแต่ละปีแต่ละปีนี่จะเกิดขึ้นทุกปีหรือเปล่า ปีนี้จะมีโอกาสไหมคะ
มันไม่ได้เกิดขึ้นทุกปีแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ 60-70% นะครับพี่หมวยมันมีแรงขายเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนี่แหละ
ค่ะ
อันนี้เผอิญว่าของเราเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าไอ้งบธนาคารที่มันออกมาเนี่ยมันดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดกับเท่ากับนักวิเคราะห์คาดคือไม่แย่
ค่ะ
ไปดูหุ้นทางกลุ่มพลังงานปิโตรเคมีผมก็ว่าไม่แย่นะดูจากราคาน้ำมัน
ค่ะ
สื่อสารก็ยังดีอยู่ไอ้ 3-4 กลุ่มหลักเนี่ยพี่หมวยมันทำให้ตลาดหุ้นมันลงแรงไม่ได้ มันไม่ใครขายอ่ะ ก็เลยคิดว่า เดือนเมเนี่ยจะซึมเหมือนเดือนเมษาเนี่ยครับพี่หมวย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวไหนที่ลงแรงๆผมถึงจะซื้อ
อืม
ตัวไหนขึ้นแรงๆผมก็จะขายผมจะใช้วิธีกรอบและกลยุทธ์ประมาณนี้ในเดือน พฤษภาเนี่ยครับ
ค่ะได้ค่ะนะคะก็ตามกันต่อนะคะแล้วก็มอนิเตอร์แรงขายแล้วก็แนวรับยังคง strong อยู่นะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่เปียกมากๆเลยนะคะ
ได้ครับสวัสดีครับพี่หมวยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์จาก CGS-CIMB นะคะค่อนข้างจะ strong สำหรับ SET Index ไทยนะคะ1670ไม่หลุดค่ะและที่สำคัญนะคะ1660ก็ไม่หลุดค่ะแนวต้านยังคงอยู่ที่บริเวณ 1,700 นะคะยังคงเล่นกันไปตามกรอบนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณนะคะของ การเกิดแรงขายจะหลุดแนวรับแรงขายมีตาม sentiment นะคะเพราะว่าฝั่งของสหรัฐลงแรงในวันศุกร์เอเชียก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนะคะแล้วก็ตลาดบ้านเราก็เปิดโดดลงนะคะแต่ก็มีแรงซื้อสวนขึ้นมาพยุงเซ็ตไว้นะคะความซึมๆของตลาดจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเมษายนคาบเกี่ยวไปจนถึงเดือนหน้าที่ปกติจะมี Sales in May and goes away นะคะแต่ปีนี้จะมีไหมต้องจับตารอดูแต่เบื้องต้นพี่เปียประเมินนะคะว่าน่าจะเป็นการซึมๆค่ะเพราะฉะนั้นนะคะยังคงที่จะเก็งกำไรได้อยู่นะคะโดยเฉพาะใครที่รอเก็งกำไรตัวของ Set 50 นะคะในบริเวณแนวรับ1670 1660 นะสำหรับการเก็งกำไรขาขึ้นสามารถปิดทำกำไรได้ที่บริเวณ 1,700 ซึ่งเป็นแนวต้านใหญ่ของเซ็ตที่ยังไม่ผ่านในรอบนี้นะคะก็ยังสามารถที่จะใช้กลยุทธ์นะคะเล่นล้อไปกับตัวของ Set 50 โดยใช้ DW เข้ามาช่วยเพิ่มผลตอบแทนได้ S5028C2209A ในบริเวณที่เซ็ตลงไปที่แนวรับนะคะก็ยังคงสามารถที่จะถือรันต่อได้ค่ะตัวนี้มีค่า Gearing 11.6 Sensitivity 0.79 นะคะใครเทรด DW อยู่แล้วเลือกหมายเลข 28 Macquarie ใครไม่เคยเทรดเลยนะคะแนะนำสแกน QR Code รับบทวิเคราะห์ทำความรู้จักกับ DW28 ได้เพิ่มเติมนะคะเขามีผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่สามารถเทรดได้ทั้งตัวของ Set 50 ตลาดหุ้นไทยหุ้นรายตัวนะคะตลาดฮั่งเส็งฮ่องกงแล้วก็ฝั่งของสหรัฐอเมริกาด้วยติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย m c q u a r i E.